สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นจั่งใดกันจ้าสำบายดีกันบ่มื้อนี้เมียฝรั่งสิพาพวกเจ้าไปขูดหวย ตัวนี้เด้อค่ะ ซื้อมาสองใบนะคะ ขูดได้9เหรียญก็เลยเอาไปแลกเป็นเงินมาได้9ดอลก็เลยไปต่อทุนมา6ดอลเหลืออยู่3ดอลนะคะ เก็บไว้เป็นกำไรขวัญกระเป๋านะคะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดอยากเป็นเศรษฐีให้มาทางนี้มาทางนี้มื้อนี้ข้อยสิพาพวกเจ้าไปเป็นเศรษฐีเด้อค่ะ เบิ่งเอาเด้อข้อยมักข้อยคิดว่าเขาน่าสิมีดวงกับข้อยนะพู้นน่ะ มันมันดีนะคะ ขูดแล้วมันก็มันเนาะใบละ3ดอลช่วยชาติ ช่วยรัฐเห็นบ่เดี๋ยวมาขูดกันเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้มีเวลาหลับข้อยก็เลยได้มาขูดนะคะคันซั้นบ่ได้มาขูดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นกวนมื้อนี้เมียฝรั่งสิพาเจ้ามาขูดหวยเด้อค่ะข้อยก็เสี่ยงโชคจั่งซั้นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อข้อยสิได้มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินกลับ มีหลายภาระนะคะพ่อแม่พี่น้องอันนี้นะคะก็สิเบิ่งตามนี้นะคะ เบิ่งตามลูกศรตามจำนวนเงินเนาะมีเฉียงก็มีมีตรงมีแนวตั้งก็มีนะคะข้อยก็สิเบิ่งนะคะ ที่ขูดข้างล่างมันมีตัวใดแหน่นะคะ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อมีปลานะคะปลามีโอ๊ยต้นไม้บ่มีนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีคนแบกโลกบ่คนแบกโลกก็บ่มีนะคะ กระถางดอกไม้มีมีปลาธนูก็บ่มีปะมีอิหยังให้แหน่เนี่ยแคนตาลูปอ้อต้นไม้ต้องการต้นไม้แหมบ่ได้ต้องการต้นสนปาล์มก็บ่ต้องการแล้วก็จะมีโอ๊ยโอ๊ยเนาะโอ๊ยเนาะโอ๊ยเนาะงึดหลายงึดคักงึดแหน่มีกลอง มีกีตาร์บันไดมีบ่บัดนี้เอาบันไดมาพาดให้ข้อยแหน่บันไดก็บ่มีนะคะร่มก็บ่มี โอ๊ย แมงมุม ไก่โต้งมีบ่น้อไก่โต้งไก่โต้งก็บ่มีนะคะ โอ๊ยตาย โอ๊ยตายกะละมังน้ำคนถือกีตาร์นะเฉียงเบิ่งดูมีแมงมุมมีกีตาร์มีอ้อบ่มีคือกันนะคะมื้อนี้คือคักแท้100เหรียญมีบ่น้อมีกระถางดอกไม้ มีกีตาร์ขาดแต่บันไดนะคะพ่อแม่พี่น้องก็สิได้100เหรียญมันเป็นจั่งไสเนี่ยข้อยถามเจ้าของเดะมันเป็นจั่งไสนี่บ่เข็ดบ่หลาบจักเทื่อติบ่ได้กินจักเทื่อก็ซื้อมาเล่นอยู่นั่นล่ะเนาะ ความหวังของประชาชนนะคะ เนาะ ความหวังหลายๆ โอ้ย ข้อยขาดแต่บันไดนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้อยก็สิได้ 100 เหรียญ ขาดบันไดตัวเดียวเด้อค่ะ นะ ก็สิได้ 100 เหรียญ เอาอีกนะคะ ใบที่สอง คันฝันว่าได้ใส่ทองเส้นเบ้อเร่อเบ้อร่า 5 บาท 10 บาท แล้วก็ใส่ทองเส้นน้อย ว้า บ่มีโชคบ่จ๊ะ บ่ให้โชคแหน่บ่ เห็นพี่สาวมาบอกว่าให้ซื้อเลขตัวเก่าหั่นนะ 853 เป็นเลข เลขนี่ข้อยซื้อถูกเด้อค่ะ ข้อยอยู่ประเทศไทยเนาะ ข้อยซื้อหวยนี่แหละ ข้อยถูกหวยนี่แหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ คอมดับ มา ตัวนี้นะคะ เบิ่งกัน เดี๋ยวเบิ่งนะคะ อันนี้ก็เอาตั้งแต่ 3 ดอลนะคะ 3 ดอลมีธนูบ่ บ่มีธนูนะคะ มีปลา มีกระถางดอกไม้บ่ บ่มีกระถางดอกไม้ มีคนแบกลูกโลกบ่ มีนะคะ มาตรง 4 ดอลนะคะ 4 ดอลมีแคนตาลูปนะคะ มีต้นไม้ โอ้ บ่มีโต๊ะเปียโนนะคะ ตายแล้ว กลองก็บ่มีนะคะ มาโต๊ะ 10 ดอลนะคะ ดอลมีกลองนะคะ มีกีตาร์ มีบันได อุ้ย ใจตุ้มตุ้มตุ้มต่อม โอ้ย ใจตุ้มตุ้มตุ้มต่อม โอ้ บ่มีฮ่มนะคะ โอ้ ตายแล้ว บ่มีฮ่ม โอ้ 10 ดอลก็ยังบ่ได้นะคะ แมงมุมมีบ่ มีนะคะ 20 ดอล มีไก่โต้งบ่ ไก่โต้งบ่มี กะละมังมี คนแบกกีตาร์บ่มีนะคะ มาไม่ 30 ดอล เบิ่งเด้อ 30 ดอล มีธนูบ่ มีธนูนะคะ มีแคนตาลูป มีกลอง มีแมงมุม โอ้ยนะ 50 ดอลนะคะ 50 ดอล มีปลา มีต้นไม้นะ มีกีตาร์บ่ อู้ มีกีตาร์ มีไวโอลิน อุ้ย มีไก่บ่ ไก่บ่มีนะคะ 50 ดอล <laughs> ขาดไก่โต้งตัวเดียว ผู้ใดเอาไก่ข่อยไปต้ม ผู้ใดเอาไก่ข่อยไปต้มกินนี่ โอ้ยนะ มา 100 ดอลนะคะ 100 ดอล มีกระถางดอกไม้บ่ บ่มีนะคะ บ่มีโต๊ะไวโอลิน บ่มีบันได โอ้ มีบันไดนะคะ มีกะละมัง เออ 1,000 เหรียญ อุ๊ย มีคนแบกโลก มีตีกลองบ่ โอ้ ตีกลองบ่มีนะคะ บ่มีฮอดฮ่ม บ่มีฮอดคนแบกกีตาร์ 25,000 เหรียญนะคะ เอา 25,000 เหรียญ มีแมงมุม มีกีตาร์ โอ้ย บ่มีโต๊ะไวโอลิน โอ้ บ่มีโต๊ะไวโอลิน มีคนแบกโลก ขาดแค่โต๊ะไวโอลินพ่อแม่พี่น้อง ข้อยก็จะได้ 25,000 เหรียญ โอ้ย โดนแดกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดนแดกอีกแล้วนะคะ มันเป็นจั่งใดข่อยคือบ่ได้แท้ แล้วข่อยได้ทองเส้นใหญ่ข่อยได้มาจากไสเนี่ย หรือข่อยต้องไปซื้อเลขไอ้ 853 เนี่ย เบิ่งนะ บ่มีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไอ้ 25,000 เหรียญขาดตัวเดียวนะคะ ขาดโต๊ะไวโอลินนะ เออ ขาดโต๊ะเปียโน บ่แม่นโต๊ะไวโอลิน ไวโอลินเอาใส่ไหล่เนาะ ไอ้ ขาดโต๊ะเปียโน โอ้ย คักแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข่อยละมาอุกอั่งคักแท้ สิได้ 25,000 เหรียญก็บ่ให้ข่อยเนาะ ป๊าดน่ะ คือมาอุกอั่งคักแท้ โอ้ย ตายแล้ว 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 ข่อยละเสียดายคักแท้เด้ เบิ่งแหน่ โอ้ย สองใบโดนแดกเรียบนะคะ 6 เหรียญ 6 เหรียญเงินขึ้นเท่าใด 35 ติ เอา 35 คูณ 6 เหรียญนะคะพ่อแม่พี่น้อง เป็นเงินส่ำใด ก็ส่ำนั้นนะคะ <laughs> นะ เออ นะ ตายแล้ว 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 ยังดีนะ ยังเหลือทุนอยู่นี่นะคะ 3 ดอล ยังเหลืออยู่นี่นะคะ 3 ดอล บ่ได้ซื้อหมดนะคะ ซื้อแค่หก เก็บไว้ เก็บไว้ซื้อกะปิน้ำปลา ซื้อมาม่งมาม่า ซื้อไข่เด้อค่ะ 3 เหรียญเนี่ย <laughs> โดนไปหกนะคะ แดกเรียบ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้เมียฝรั่งพาขูดหวยบ่ได้เด้อค่ะ ความหวังของข่อยเนาะ ทุกคนมีความหวังหมดนะคะ นะ ถ้าบ่มีความหวังพวกเจ้าบ่เล่นลอตเตอรี่กันดอกนะคะ โอเคนะคะ บ่ลักเล่นลอตเตอรี่ บ่ลักเล่นไอ้ใต้ดินที่เขาบ่ให้เจ้าเล่นดอก แม่นบ่ นะ ทุกคนก็มีความหวังนะคะ บ่ว่ากันนะคะ ความหวังของแต่ละคนแตกต่างกันออกไปนะคะ ทุกคนนะคะ อยากให้ชีวิตได้ดี แม่นบ่นะคะ ตอนนี้เนาะ จั่งใดก็ไปแล้วเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ลูกหลับสิไปหาตำตำส้มกิน ไปก่อนเด้อนะคะ เจ็บใจ ปวดหู